ระเบิดยังไม่หมดอีกเหรอ เอาให้ได้ให้ได้ เยี่ยมเลยตัวหนึ่งเนี่ย สองตัวเลยเหรอ ไม่โดนครับ อ้าวเก็บสองครับ
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ในเกม Free Fire
วันนี้ครับ top up รับกระต่ายน้อยนะครับ สุดแสนน่ารักนะครับ เพียงเติม สองเก้าเก้า นะครับ ได้ไปหมดเลยนะครับ นี่ skin คู่หูกระต่ายนะครับ
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็น skin ที่แพงที่สุดนะ แต่ถ้าอยากเล่นตัวละครตัวนี้ครับ
นี่ เก้าสิบเก้า เพชรก็ได้กระต่ายไปเลย ความสามารถมันคือทุกครั้งที่วงบีบจะได้ อี พี โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยครับ ก็เติมมาเรียบร้อยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร อ้าว รับกระต่ายไปเลย
ปึ๊บ นี่ แค่ที นี่ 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 นี่ครับ skin ของเราใช้เลยนะ อัพแล้วดึงกระต่ายไป เปิดหนึ่งอันสองอันสามอัน โอ้ยมันกินเยอะทีเนาะผมสุดแค่เร็ว
ก็เราอัพได้มาถึงเลเวลสองนะครับ เมื่อวงบีบผู้เล่นจะได้ อีก สี่สิบ อี พี นะครับ สำหรับเลเวลสองนะ นี่มี skin อะไรบ้าง นี่มี skin ตัวนี้
นี่มีอันนี้มีอันนี้
นี่ แล้วก็อันนี้สุดน่ารักนะครับ มีท่าทางด้วยนี่
นี้ดีใจนะ นะ ขอโยนไปโยนมานี่
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเอา skin นี้นะไปลง rank กัน
รู้สามตัวเอ้ยสิบตัว อันสามตัวแหละ เออนี่อย่างนั้นลมพี่เหรอ เออ เออเจอคน หัวแตกไปยังดีสเต็ปตัง นี่ครับก็ตาย
กระต่ายน้อยน่ารัก
ครับ
มันมีท่าเต้นด้วยนะ โชว์ท่าเต้นหน่อย
เอาอย่าเพิ่งจะหันหน้าสิ อ่ะ นี่ไง ดีใจ
อืม
ท่าต่อไปเป็นท่าอะไร เป็นท่าโยนลูกบอลนี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่
อืม ตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
ใช่ แต่ได้มะนาว
อืม
มะนาวหรืออะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เหลืององุ่นเพราะว่ามันเรียกรู้เลยกว่าองุ่นเลยอะ ผมชอบท่าเป็นตัวมันตามเราดังอะ มันกบตานั่น อ้อมเนินไปอ้อมมันไป ถ้าวิ่งช้าเลยมันจะเสียวแต่นี่ผมว่า วิ่งช้าเราวิ่งอ้อมเลยอย่างนี้ชาร์จมันน่าจะคุ้มกว่า หัวแตกไปดิทำไมช้าหรอ
นี่สองร้อยหกสิบสี่นะครับ กับ อี พี สี่สิบ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่ามันจะขึ้นนะครับ จาก skill กระต่ายน้อยของเราเพิ่ม อี พี นะครับ เพิ่มเป็นเลเวลสองเนาะเพิ่มมาสี่สิบหน่วยนะ เจอคนอีกแล้ว
เอ้ยดักดักมันอยู่นี่ เอ้ยเอาไปดอกนึงแล้วกันกับตาย มาดิ
นู่นเป็นลิงไปนู่นแล้ว เนียนเข้าวงแล้ว เนียนเข้าวงไปแล้ว
แต่ไปซะ ไม่มีไอ้วอแน่นอนทุกคน
นี่สองร้อยเจ็ดสิบมาเลือด เลือดเต็มแล้วนะ
อันนี้คือเลือดเต็มที่สุดแล้วนะ
ทีนี้เหลือ อี พี รอวงนี้ไล่ มันจะเพิ่มมา
ดูที่ เอช พี นะทุกคนเอ้ย
อี พี
ฮะ
อี พี
อี พี พี เฮดของเราตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันยังไม่บีบไอ้บีบตั้งนานแหละ อันนี้ไงวงบีบแล้ว
วางขึ้นมาแล้วครับ อี พี แปดสิบหน่วยแล้วเห็นไหมครับ ขึ้นจากสี่สิบเป็นแปดสิบหน่วยนะครับทุกคน จาก skill ของกระต่ายน้อยของเรา
ถ้าคู่กับตัวละครเชฟไปปั๊มยาในวงทีเดียวหน่อยทุกคนแบบถ้าไปปั๊มยาในวงแบบถ้ามียาเยอะนะประมาณเกือบสิบกล่องก็น่าจะได้แชมป์เลยแหละเพราะว่ามันโกขนาดนี้แหละ ไม่ได้แชมป์ให้มันรู้ไปว่าใครเป็นโปร
มาอีกตัวแล้ว ระเบิดแล้ว
อุ้ย
ว้าวอย่างนี้ ระเบิดไม่พักเลย หมดจังระเบิด มีเอสด้วยเหรอ ระเบิดยังไม่หมดเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เยี่ยมเลยตัวหนึ่งเนี่ย สองตัวเลยเหรอ ไม่โดนครับ อ้าวเก็บสองครับ อ่ะ อี พี มันหายนะ อี พี ไปเติมเลือดให้แล้วใช่ไหม
จำไม่ได้หมดแล้ว
โอเคมันไม่ต้องปั๊มยา อี พี มันเติมเลือดให้นะ
วิ่งเข้าหอนาฬิกาไปก็เข้าวงแล้ว เดี๋ยววิ่งเข้าหอนาฬิกาแล้วกันมันก็เข้าวงแล้ว
นี่ อี พี เพิ่มมาอีกแล้วครับเป็นแปดสิบห้าแล้วเห็นไหม
ตรงนั้นต้องมีคนชัวร์รถอย่างนั้นผมว่าจอไว้ก่อนเลยว่าตรงนั้นต้องมีคนชัวร์ โอ้โหกำลังไปจองที่วงเลยมันมีคนดักพอดี กำลังไปจองที่ในวงเนาะ เฮ้ยเมื่อกี้ข้างหน้าผมมีคนนะ
เอาดิเอามันดิ ไปเอามันก่อนเลย เรามีเลือด
ตรงนั้นก็มีคนอีกเนิน
หกคน สุดท้าย นี่ข้างหลังก็มี เอาตัวนี้ก่อน อยู่ในบ้าน อ้อมหลังไปอ้อมหลัง เรียบร้อยนะครับ
หัวแตกไปดิ
ห้าคนสุดท้ายหัว
หัวแตกไปหนึ่งครับ
สี่คนสุดท้าย
สุดท้ายไปดิครับ ไปบ้านไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนไม่งั้น
นี่อี พี ไปเติมเลือดให้เราอีกแล้วเลือดเราไม่ลดเลยนะสบายมี อี พี เติมเลือด อี พี เราเป็นร้อยสิบหกแล้ว
โอ้ก็ยิงได้ฮะ ผมเป็นสองตัวทุกคนเนินตรงนั้นหนึ่งข้างหน้าเราหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ถูกต้อง ขอดูที่ก่อนโอ้ยอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนนะ ตัวตรงนู้นตรงนู้นโอ้ยเฮ้ยวงอยู่ใกล้ๆเราเลย เฮ้ยเอาตรงนี้สบายเลยอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ในวงคนเดียวเลยทุกคนเห็นไหม อยู่ในวงคนเดียวเลย อ้าวอย่างนี้เสร็จเราดิเพราะเราอยู่ในวงคนเดียวเลย
สามคนอ้าวตายไปตายแล้วหนึ่งครับ
แต่ เฮ้ย เฮ้ยวางผิด เฮ้ย
มาอีกแล้วตัวนึงเอาดิ เมื่อกี้ไม่ยิง สองตัวนะครับ ระเบิดนะ ตกที่มีตัวเปล่านะ เป็นว่าไล่เรามา
เอาหนึ่งแล้ว
ไปไหนระเบิดตกมานู่นเหรอ
หัวแตกไปดิ สะบัดหัว โอ้โหจริงๆเขาอยู่ที่เดิมมาถูกนะโอ้วงมันบีบ
อืม
อย่างนี้เรามีเอสสิบสะบัดเข้าหัวไปครับ สะบัดมันเรียกว่าสะบัดนั้น น่าใช่นะว่าสะบัดสะบัดซ้ายอ่ะพี่คนสะบัดนะ โอ้โหเลข damage โคตรสวยแต่คิว damage สองพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ก็ประมาณนี้ครับ
นี่ครับสำหรับ
สัตว์เลี้ยงกระต่ายแสนน่ารัก
สัตว์เลี้ยง ซึ่งผมมาตัวนี่นะนี่เดี๋ยวตั้งให้โชว์ไปเลยเป็นไง
แค่ top up นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ได้ไปเลย
โชว์อีกหนึ่งที
ก็น่ารักเนาะ ก็ช่วยได้นะครับ
แต่ทำไมผมม้วนกับตัวเราเนี่ย ถึงเอวแล้วน่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่ตอนอยู่ในเกมมันตัวเล็กเล็ก
นี่มันข้างหน้าไง มันก็เลยเห็นตัวใหญ่ ก็ช่วยได้อยู่นะ อี พี อ่ะ ก็มาเพิ่มเลือดให้ได้อยู่นะ
เข้ากับตัวละครเคดีนะ
อืม ก็คือถ้าวงบีบก็จะได้ อี พี นะครับ ก็ช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบจะไปปั๊มยาในวงสุดท้ายนะ
อืม
เท่าตัวละครเคมาด้วยนะแต่คุ้มมากเพราะว่า เคมันต้องใช้ประมาณ มันต้องใช้เหตุอะในการเอาเรื่องมาแทนนะ
อันนี้แทนเห็ดนะ เหมือนเห็ดนะ เป็น อี พี
มันเป็นเหตุที่ไม่ใช่เหตุอะมันเป็นเหตุว้ามาหาเราเองอะ
เห็ดออโต้
มันเป็นเหตุที่ว้ามาหาเราให้เรากินไปเลยอะ
อืม
โอเคก็ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งถึงติดตามเจอกันใหม่หน้าสวัสดีครับ